โอ้ย
แดงสีมันดิ
สีมันก็ได้บ่เนาะ
รอดเขา
เอาเด้อ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับหนูเล็กคนบ้านนานะคะมื้อนี้พาพี่น้องมามาบ้านยาค่ะพี่น้องพูนนะมาเบิ่งงัวงามพี่น้อง ฟาร์มอะไรนะ มนเทียนมนเทียนฟาร์มค่ะพี่น้องเพิ่นได้งัวงามมาตัวละแสนสองแสนพุ่นราคาพี่น้องมาเบิ่งค่ะเดี๋ยวหนูเล็กเข้าไปเบิ่งค่ะโอ้ย โอ้นี่ล่ะค่ะเจ้าของงัวเพิ่นนี่ค่ะ พี่น้องเสือสีชมพูนี่ล่ะ
ไอ้ยางโซ่หัวงาม
พวนมายางโซ่งัวงามว่าซั่น อีหยังก่อนนี่พันหยังก่อค่ะนำเสนอเบิ่งก่อนดัว
โอ้ยบามันลูกผสม
บามันลูกผสมสีแดงว่าสันค่ะ
สีแดง
อีหยังแนะนำเสนอมันกระดูกเพิ่นคืองาม
แขงขาใหญ่
มีอะไรใหญ่บ้าง
เนื้อหนังดี
โอ้หนังมันเตียบเสียบอยู่นี่
นี่หนังข้อเป็นแผง
นี่ค่ะเพิ่นว่า
หน้าตางามขาใหญ่
นี่ล่ะ ง่วงงามต้องเบิง
สีแดงเครื่องดำ
อีหยังก่อเขาเอิ้นอีหยังก่อหนังติ
หนังข้อไหม
อืม
หนังข้อหนังข้อ ยานตาสะอยู่ค่ะพี่น้องเท่าใดก่อนนี่ค่ะต้นนี้ว่าสัน
เขา เขาอยากได้เขาให้สองแสนแล้วบ่ได้ขายอยากได้สามแสน
เขาให้สองแสนว่าสัน บื้อฝุ่นค่ะเพิ่นห้องเอา
สมราคามันขาแข้งขา
<laughs> ผู้ใดสนใจติดต่อได้ค่ะค่ะ
ต่อได้ไหมสนใจ
ณัฐพงษ์มนเทียน เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ให้ค่ะพี่น้อง สนใจกระทักมาได้โทรมาได้
เบิ่งออก
อันถือใจกันกะ จังวาเด้อพี่น้องเด้อมองนี่ก็ได้ โอ้
รับประกันตำนี้
ยฝุ่น มีตำหนิบ่บ่มี
ประกันรับประกันตรงนี้
รับประกันค่ะ เพิ่นว่ารับประกัน โดยณัฐพงษ์มนเทียน
อ่า
บ้านนาคำตำบลลืบอำเภอปทุมราชวงศาค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ บามันลูกผสมค่ะตัวนี้
มองเลยไปเห็นในขอกเนี่ยคนนี้หลายคนนะ
เออนี่ มาเบิ่งหนางามๆมันก็ดู
ฟาร์มหันใส่ฟาร์ม เสิร์ชหนาเบิ่ง
งามอีหลีบ่ลูกควรนี่ล่ะค่ะ หูยาวๆนี่ล่ะตัวแดงๆนี่ล่ะค่ะ
โอ้บ่ยาก
เครื่องดำบ่เพิ่นว่า
เครื่องดำเครื่องดำ
สูงจักเส้นก่อนนี่
ประมาณร้อยห้าสิบห้า ยืนอยู่หลังสูงร้อยเจ็ดสิบประมาณร้อยห้าสิบ
เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ <laughs> หนูเล็กกับเบิ่งงัวบ่เป็นดอกค่ะ นี่ล่ะค่ะ ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเล่นงัวเนาะหนูเล็กก็บ่ได้เล่น
อ้าวใหญ่ หางหนา
ร้อยร้อยเท่าใดก็
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าเซนว่าซั่นค่ะ พี่น้อง
หนา
ก็สูงท่วมคนพุ่นละค่ะเพิ่นเพิ่นอันเจ้าของเพิ่นก็ร้อยหกสิบกว่านะคะก็เกือบก็เกือบท่วมเพิ่นพุ่นละ
เจ็ดสิบ
ตัวบักใหญ่งามๆพุ่นละค่ะ
โอ้เครื่อง
เชื่องขนาด นี่ล่ะสวยๆสวยๆ
ค่ายบ่ได้ของไงบ่ได้มา
ไปเพิ่นมีหลายพันธุ์ด้วยค่ะพี่น้องหลายตัวด้วยค่ะต้นต้นนี้เพิ่น โปรโมทไว้แล้วขั้นผู้สนใจนะคะเดี๋ยวหนูเล็กสิคืนเบอร์ไว้ให้เนาะค่ะ ไปไปชมคอกนะคะเพิ่นเลี้ยงหลายตัวค่ะเพิ่นเป็น
ฟาร์มหัว
เป็นฟาร์มพุ่นละค่ะพี่น้อง มาดูด้วยกันเลยค่ะ นี่อ้อมมุงให้พร้อมค่ะพี่น้องงัวเพิ่น
อืมกัด
ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมวะสัน
สองฟาร์ม
ค่ะ อันนี้มีพันธุ์หยังแน่หรอบะเทือนนี่อันนี้
โอ้ยลูกผสมบ้าน
พันธุ์บานๆเฮาบ่หรือ
ลูกผสมลูกผสม
บ้านพื้นบ้าน
จังได
ลูกผสมทุกมันเลยนะ
พื้นบ้านแน่ลูกผสมแน่
ค่ะอันนี้พื้นบ้านวะสันค่ะ อู้ตัวนี้คือใหญ่แถวบัดเนี่ย ห้องไผ่ละตัวนี้
เป็นนี่ละห้องนี้ละ
โอ้ย
นี่จังหวะของผู้ใดว่าเป็นฟาร์มมันที่นี่
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง
เรื่องลูกมันส้มกันไหนล่ะม่านเค
ว่าน
เอฟ ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้
อู
สี่เดือ้นแล้ว
เค เอฟ สามหนึ่ง
สี่เดือนแล้ว
ม่านแม่นบ่ตัวนี้
ม่านแล้วตัวนี้
อุ้ยทองแม่สาวอยู่บ่
สีแดงสองสาว
ทองสาวผุนค่ะเครื่องกระดำคือกันค่ะผุนแบบ
สูงกับประมาณไล่เลียกับตัวกรลงหัน
ผุนละ ใหญ่คือกันเด้อพี่น้อง
แสนหาตัวนี้
ผุนละค่ะแม่นตัวเนาะทองสาวอีกต่างหาก
สองสาวม่านสี่เดือนเลยเด้
ค่ะ สนใจกะติดต่อได้ค่ะ กะล่องจังคอยติดต่อต่อรองกันเบิ่งค่ะพี่น้อง
ใครมาใส่คอมเมนต์ได้ท่าน คอมเมนต์มาได้มาท่าน
คอมเมนต์มาได้ติดต่อมาได้เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้อยู่ ณัฐพงษ์มณเฑียร หลายอยู่ค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็น แบ่งโซนกันไว้ค่ะ
ฟาร์ม
เป็น
ฟาร์มเล็ก
นี่
ฟาร์มเป็นฟาร์มเลย
ล็อกเป็นล็อกไว้ท่านนะ
แบบบ้านๆนะคะพี่น้อง บ่ได้อิหยังใหญ่โตปานใดดอกค่ะแต่ว่าก็สำหรับบ้านๆเฮาก็ซ้ำนี่ก็ ถือว่าใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วคนเฮาก็สิบ่ได้เลี้ยงงัวหลายปานนี้ปานใดนะคะคันเลี้ยง
เอาย่างให้เพิ่นจะล็อกจะล็อก
อีเลนอีหัว อันนี้ก็แม่ลูกค่ะ
นี่ล็อกนี่ก็ได้ล็อกนึง
ๆสม
แดง
สม เค เอฟ ประมาณห้าตัว
อันนี้ก็ ตัวขาวอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ใหญ่งามด้วยค่ะ บรรยายบ่ถึกหนูเล็กหนูเล็กเบิ่งงัวบ่เป็น ค่ะอยากเลี้ยงอยู่ค่ะแต่ว่าหากมีแต่ตัวงามๆเพิ่นอยู่ นี่ตัวนี้ก็ วายตัวนี้ขี้ดื้อจักหน่อย อย่ามานะหรือเธอเห็นกล้องแล้วเธอสนใจใช่ไหม สวยค่ะสวย หุ่นสลอเซแล
ผู้บริกรอบแน่เลย
เลี้ยงแบบ
ที่นี่
เลี้ยงแบบบานๆเฮานะคะ
โอ้ยพวกพวกมันต้องเพิ่มขึ้นไปแล้วว่า
หาหญ้าหาหยังให้กินนี่ล่ะค่ะหญ้าห้ำ นี่ล่ะค่ะลักๆเลยแต่ว่าเพิ่นกสินี่ค่ะเอาอิหยังก็ แยงมาเฮ็ดเป็นเป็นหม่งให้นะคะพี่น้อง
มายุ่งเขา
ยุงก็ไม่เข้า ปิดที่ฟาร์มก็ได้นะคะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็อยู่นี่ตลอดแล้วค่ะบ่ได้ไปไสนะคะก็มีหลาย หลายตัว
บ้านนาคำตำบลเรือเนี่ย
หลายแบบ นะคะสิให้เลือกแม่ลูกก็ได้หรือว่าสิเอาแม่สาวนะคะหรือสิเอาอันอิหยังก็ แม่อันท้องแรกที่ตั้งตั้งท้องอยู่นะคะที่แม่แม่ม่านเนาะเขาเอิ้นแม่ม่านนะคะ
แดงจัด
ก็สนใจก็ติดต่อได้นะคะ นี่นะคะ สิพามาเบิ่งงัวงามเนาะค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นของพี่น้องนี่ละค่ะหนูเล็กมาบ้านยาเนาะค่ะบ่บ่แม่นของผู้อื่นผู้ไกลนะคะ ติดต่อก็สนใจ โอ้สนใจก็ติดต่อได้ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้ แล้วก็ชื่อที่อยู่นะคะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะพามาเบิ่งงัวงามเผื่อมีคนสนใจนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนาด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง
ดีๆแบบนี้ใบ
งัวงามค่ะ อย่าลืมทักมาเด้อค่ะ เด้อ